สวัสดีค่ะ ไร่แสนสุขฟาร์มค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ วัวในคอกค่ะ ตัวแรกคือทองกวาวค่ะ ทองกวาวนี่เป็นอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยค่ะ <coughs> ตัวนี้โครงสร้างค่อนข้างใหญ่กระดูกใหญ่ค่ะ สูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวกค่ะนะคะ มาใหม่ๆก็ผอมมาก ตอนนี้อยู่กับเราได้ประมาณ สอง เดือนแล้วค่ะ เริ่มดูดีขึ้นค่ะ ผิวพรรณดีขึ้น มาแรกๆขนยาวมากเลย ผอมมาก ป่วยมาค่ะ แล้วก็มารักษาค่ะ กระดูกโครงสร้างเขาจะใหญ่มาก ทองกวาว เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้เป็นสัตว์แล้วค่ะ รอบหนึ่ง รอบหน้าคงได้ผสมแล้วค่ะ <coughs> ตัวที่สองเป็นแม่หมวย แม่หมวยเป็นแม่วัวที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ปี หกสี่ ค่ะ ที่เริ่มเลี้ยงค่ะ ตอนปัจจุบันมีลูกตัวที่สามแล้วค่ะ ให้ลูกตัวเมียทั้งสามตัวเลยค่ะ ตัวนี้ลูกตัวที่สามเขาก็คือน้ำหนาวค่ะ น้ำหนาวเป็นลูกตัวที่สามของหมวย เกิดกับ เอ่อ เป็นกับพ่อ เอ่อ เฮดไพ เมดด็อก แมนโซค่ะ หกแปดสี่ทับแปดนะคะ ปัจจุบันอายุสามเดือนแล้วค่ะ น้ำหนาวนะคะ ตัวต่อไปก็เป็นน้ำหวาน น้ำหวานเป็นลูก เค เอฟ หกแปด ค่ะ ตัวจะเป็นวัวที่โครงสร้างใหญ่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บวกค่ะ กระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่มากค่ะ นะ เป็นลูก เค เอฟ หกสิบ หกแปด ค่ะ ตัวนี้นะคะ สีแดงเข้ม แต่ถ่ายรูปออกมาไม่สวยนะคะ ถ่ายคลิปออกมาไม่สวย ตัวจริงสวยมากค่ะ น้ำหวาน ปัจจุบันนี้ผสมไปแล้วค่ะ ออกฟอร์ด หกสิบสี่ หกศูนย์สี่ทับสี่ ตัวต่อไปค่ะ เป็นหมูเด้งค่ะ หมูเด้งเป็นอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยค่ะ นะคะ หมูเด้งอายุก็สองขวบแล้ว เป็นสัตว์แล้วรอบหนึ่ง พร้อมผสมแล้ว หมูเด้งเป็นลูกของ เอ่อ ฟอร์ตินอตค่ะ แปดสามเจ็ด นะคะ คนนี้แปดสามเจ็ด แล้วก็กับแม่เขา แม่ก็เป็นฟาร์ม เป็นวัวฟาร์มดังของเมืองกาญเลยค่ะ หมูเด้งสูงร้อยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บวกค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวต่อไปค่ะ น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งเป็นวัวลูกกระทบค่ะ พ่อเป็น เอ่อ เขาวง เป็นลูก พ่อเขาเป็นลูกของ หนึ่งทับห้าศูนย์ อีกทีหนึ่งค่ะ สูงใหญ่น้ำหนึ่งสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกค่ะ ปัจจุบันยังไม่ท้อง ตัวต่อไปคือทองสุก ทองสุกเขาเป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง ทองสุกนี่ถ้านับเลือดแม่เขาก็เขาเองเป็น เอฟ สาม แต่ก็ตีแบรนด์ เอฟ หนึ่ง นะคะ ตี เอฟ หนึ่ง ค่ะ แม่เขาจะเป็น เป็น เป็นลูก ลูกผสมเทียมมาค่ะ ก็เป็น เอฟ สอง แต่เขาไม่ได้มีใบนะคะ ทองสุกก็เลยจดที่ เอฟ หนึ่ง โครงสร้างใหญ่สูงร้อยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บวกค่ะ ทองสุกนะคะ ปัจจุบันก็ผสมกับ เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้า ไปแล้วค่ะ รอ รอตรวจท้อง ตัวต่อไปใบเงิน ใบเงินเป็นอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยค่ะ เป็นลูกของ Facebook ค่ะ หกเก้าหกสาม นะคะ Facebook ก็เป็นลูกของกัปตันเล็กเรดค่ะ ส่วนแม่เขาเป็นลูกของ เอ็กซเรย์ แปดสองห้า ค่ะ เออ ใบเงินเป็น เป็นวัวที่ใบสวย พันธุกรรมดี ก็อาจจะต้องดูตอนระยะยาวตอนสาวอีกที ตอนนี้ปัจจุบันเขาก็ตัวลึกค่ะ โครงสร้างมาดีค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ